อันนี้เราก็จะเข้าไปชมด้านในของปราสาทนะครับ
นี่ก็เป็นประตู
เดินเข้ามาก็จะมาเจอกลีบบัวนะครับลายกลีบบัวนี่
ปราสาท
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมองเห็นเลือนลางอยู่นะครับ เขาก็จะทำเหล็กมาครอบไว้ไหมครับไม่ให้คนเดินเหยียบนะครับเดี๋ยวมันจะ เลือนลางไปมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ
ประตูด้านเข้านะคะ
นี่ครับประตูด้านเข้าทับ
ของปราสาท
หลังนารายณ์ บรรทมศิลป์หรือเปล่าตรงนี้
ประตูด้านหน้า
ที่
จ้ะ ประตูตรงทะลุกันเลยนะคะ กี่บาน
ประตูตรงโน้นนะครับ
กี่บานป๋า
14 บาน ด้านในก็จะเข้ามานะครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับเป็นห้องโถงกว้างแล้วก็ด้านข้างด้านซ้ายขวาก็จะมีห้อง ก็เดินเข้ามาก็จะทะลุอีก ปราสาทอีกหลังนึงนี่นะครับนารายณ์บรรทมศิลป์ที่หายไปนะครับ
ไม่รู้ว่านายกเอาให้เจ๊
แล้วเขาก็เอาทวงคืนมานะครับนารายณ์บรรทมศิลป์นะครับตรงนี้นะครับด้านบน ที่หายไปอยู่ที่ชิคาโกอเมริกานะครับกลับมาแล้ว